Save ชีวิตใน ห้า วินาที หยิบหมวกแล้วค่อยเดินเข้าไปทำงาน แค่หยิบหมวกนิรภัยก้าวเท้าออกไปไม่ถึงแค่ ห้า วิเองนะครับ แต่ช่วย save ชีวิตของท่านได้ทั้งวัน ในพื้นที่ปฏิบัติงาน เช่น โกดังสินค้า พื้นที่ก่อสร้าง โซนโหลดของอุบัติเหตุสามารถเกิดได้ทุกเมื่อเลยนะครับผมว่าของตกจากที่สูง ชิ้นส่วนหลุดจากเครื่องจักร รถโฟล์คลิฟต์วิ่งสวนแบบไม่ทันตั้งตัว หมวกนิรภัยเนี่ยนะครับคือเกราะด่านแรกเลยที่ช่วยป้องกันศีรษะของท่านๆ จากแรงกระแทก อย่าประมาทนะครับผมอย่ารีบ อย่าลืม เพราะโซนอันตรายเนี่ยควรจะใส่หมวก แล้วเราก็ไม่ได้โชคดีในทุกๆ ครั้ง โชคดีครั้งก่อน ไม่ได้การันตีว่าจะโชคดีตลอดไปนะฮะกฎเหล็กที่ต้องทำทุกวันใส่หมวกทุกครั้งก่อนเข้าพื้นงาน ตรวจสอบสภาพหมวก ไม่มีรอยร้าว สายรัดไม่หลุด ไม่สวมหมวกกลับด้าน หรือสวมหมวกไว้เฉยๆโดยไม่รัดคาง หากหมวกหลุดหรือโดนกระแทกแรงเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับผมจำไว้เลยครับ ห้า วินาทีหยิบหมวกอาจยืดชีวิตคุณไปอีกนานครับเพื่อนๆสวมหมวกกันหรือเปล่าครับเข้าไปในโกดังเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้างด้วยความหวังดีครับสวมหมวกกันทุกครั้ง